สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดักหนูนาค้างคืนกันนะครับ มากับกบน้อยเมืองบัวกับบอยนะครับ
ขั้นตอนเตรียมข้าวจี่
บ่แต่บ่บ่น่ะบ่แต่บ่ขามขวาเด้
มาถึงก็จีข้าวจีก่อนเลยนะครับ
ต้องมีไฟขาวๆนำวะ มันเวลากลางคืนมันสิได้ส่องเห็น
ว่าไรนะบ่
อืม
คุยเรียงถ่ายคลิปกันครับ
เออมีอยู่ แต่มันต้องถือมาแบตไปนำ
ไม่ใช่
ครับผมวันนี้สิมาหางหนู
ตอนนี้เดินทางมาถึงหมายแล้วนะครับ ที่สิมาดักหนูครับ
นี่เลยกาบเหล็ก
เอาไหนบ่
คิดว่าเป็นตะลายอยู่ มา โอ้ห้อยตัดใหม่ใหม่อยู่ นี่ละจัดรถ น้ำอุ้มน้ำหยังมันนี่ละนี่
ว่างเลยบ่ตะเวตะเว
เออ
ผมก็สิโชว์ฝีมือการหางเองเลยนะครับ
โชว์สกิลการใช้กับเหล็ก
ให้กบน้อยเป็นตากล้องครับผม
ลันเขาดังมาฟัง มามึงมามึง เดี๋ยวไว้ใต้เงานี่เลย มาซูมเขามามึง
อ๋อซุ่ม
คือ บ่มีแนวมัดว่ะ ย่านกับเหล็กเสียอยู่ด้วยงาน เย้ไปพ่อ
หลังแรกผ่านไปครับผม
ตอบ
อืม อืม
บ่ต้องทายคนก็ได้นี่มันเป็นการเสียบกับจี้ มันกับพี่เส้นการ
อืม สี่ห่างกับเหล็ก
เน้น เน้นการห่างกัน จุดมุ่งหมาย มองอันไม่ใช่ ไปเบิ่งไปเบิ่ง
เออกับมึงอยู่
โอ้โหน้ำตึง น้ำ บริการถึงที่ ถ้าก็เก็บพูดอีก
หลังที่สอง
นี่คือ
เรียบร้อยครับ
อืม
ก็สิใส่ไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆครับผม
พักบ่กดหยุดบ่ อ๋อ
มึงงั้นกดอันนั้นไหม
กดเพเล่นบ่
เออ
อืม
มึงกดผิดหม่องกันวะ
อืม อืม
เที่ยง
จักแล้ว มีคน อือฮะ
เสียงคุย
เสียงหัวเสียงกล้วยบ่
เออ
อืมจับลัน แม่น เสียไปกันบ่อย มันเสียเขาไปมึงกันน่ะจักอันอันบ่วง ไม่อยู่ไกลกันโพดบ่
ไทยอันเห็นเลย
ใช่ใช่แล้วบ่กูบ่เห็นทำ
เออได้คือกัน ประมาณชื่อนั่นล่ะหนูใหญ่มื้อนั้นบ่อย เพราะว่าโดดลงมามันนั่งกูจูอยู่
อ๋อ มันหนูมันแมวคือตัวใหญ่
อ่า เดี๋ยว
อยู่กับนั่นหน้าเต่าครับ
อืม ต้องห่วง
บ่ต้อง เพราะว่าบ่ต้องห่วง
ดูพระจันทร์ขึ้นเที่ยวครับผม
การห่างพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะ จาก นั่นหน้าเต่า
ลันนี่
ผมค้ามือมันลันเนี่ย
หลังที่เท่าใดแล้วคุณ ชิดมาแรงมามึง เออ
คือว่าจำอ่ะ
สมอง ความจำต่ำ
จังหวะ
รู้สึกว่าเป็นหนูใหญ่หนูน้อยเว้ยเบิ่งทาง
แต่ทางจังได
ทางยางงามเลย อันหนูใหญ่ย่านเอาไปอยู่ เออเออเออ แช่ ทางขวาทางขวา
กดแล้ว
หลังที่ใดล่ะมันสิได้จำได้ปัญหากับเฮาเสียทายไว้
ว่าจากหลังมันไม่ได้นับบ่
บ่ กูบ่ค่อยอยากจำปานใด
โอ้ อี กับเด็กแจ้งเลย
วางไว้เอาตามเลย นี่คือสั่นนะ เอ๊ะ ตายก็บ่ได้ เดี๋ยวอย่ามาไกล แก้ว ใกล้สิมืดแล้ว
ถ้าขนาดเขาออกมาไว้อยู่ดีเนาะ
เสียงคน
เออ
หลังจากที่ใส่มา ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เริ่มสิมืดแล้วเด้อครับ
ขนาดแต่ขนาดนู้นยังห้องปืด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 อยู่
แมงวันบินสูง ดังอยู่บ่ โรยผงอาราบิก้าเข้าไป ดีนะบ่ทันได้ออก
มันไม่เห็นว่ะ ไม่หัว หมด
ครับผม
ที่ไหนเขาบอก
ได้เวลาไปยามรอบแรกแล้วครับ
ครับผม ล่ำ กำลังเดินทางไป
ตอนกลางคืน
ยามครับ ตอนนี้เวลาอยู่สองทุ่มกว่าแล้ว ชัวไปเตรียมหยังออกมาได้เอารถใหญ่ไปนี่เลย ว่าเออนี่
มาฮอดก็เตรียมอาวุธให้ครบ
รอบที่ไปยามนี่มีอาวุธ
เออ
ครับผม
ใช่ใช่แล้ว
ไทยไหม นี่อาวุธ
เตรียมความพร้อม
ของแท้
ออกล่า
ไป
ไป
มา
แต่อย่างนี้นี่แม่พี่แม่ทั้งพี่แม่ของห้องแม่ลงมา
ขอไปเก็บหินไหม ถ้าเป็นเรื่อง ไทยไหม
ลงมาก็เจอ
วุ่นมาทาง
ไทยเลยไทยเลย
หนูเลยครับ เสียดายมือกล้องถ่ายบ่ทันครับตอนยิง
เว้านำแหน่เปียง
เดี๋ยวไปลงเสียงไหม
อืม
เดี๋ยวไปตัดไหม
ไอ้ก็เว้านำแหน่เปียง
เดี๋ยวไปตัดต่อโอ้มาสิ เอาไป
คันเอาไม้ใกล้กล้องก็สิเป็นหนูไง
เอาไว้ยังไงวะ ง่ายไปหมองเก้าติ
ครับก็สิเทิงยามกับ
ไปหันละ
เทิงยิงไปนำครับ
ชั่น
ไปเรื่อยๆครับผม
โอ้
ลากกลับว่าทางนี้
ลากมากินไก่สิ โอ้ตัว
อือหือ
ตัวหนู
โอ้ตาย
ไปเอ้ยไปเลย
ใช่ป่ะ
เรียบร้อย
โอ้ไงอยู่ตัวนี้
ดีๆเลย
เจ้าเจ้า
โดนี่แค่นี้ โอ้ไม้นี่สุดยอดว่ะ
เริ่มแล้ว
ต้องขออภัยด้วยนะครับ
กันไปทั้ง
บ่มีไฟขาวส่องแสงสว่างให้มันก็เลยมืดจักหน่อย เดี๋ยว มีรายได้ก่อนครับ เดี๋ยวสิหาไฟ สว่างให้มันถ่ายมันชัดกว่านี้ครับผม
นี่กับเล็กอันบดแดงกินเบิดเหล่านี่
อือพี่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 เอาตานเอาตานอะไรอยู่ตานนี่นี่นี่ นี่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 
กูเห็นบอกว่า
ผมยิ่งมั่ว
แม่นไปนี่ล่ะ มันเขาใต้กาบอันนั้นล่ะ
ไปอยู่น้ำไฟเขาแหมมันมาอยู่ผี
ขึ้นแม่นขึ้นตาลละตัว
ไปย่างไปหาไฟ
มันอยู่ในใบนั่นแหละนะ
ไม่ไปใส่เนี่ย
ทางเทิงเลย
มึงย่างไปหาไฟ
แม่น น่ะ
มันโดนแล้วพี่บ่
ผลแล่นนะพลกูพวกผม เริ่มบูแล้วครับ
นี่ตัวนึงอ่ะปบปบ
เรียบร้อยครับ อยู่ปะครับ
เนี่ย ฟังพี่ฟังพี่
บอยไฟมันแย่งตัวนัวเลยเห็น
ครับนี่ยิ่งบ่ถูกเด้อครับ
คือพวกสารเนี่ย
โอ้
เห็นปะ เดี๋ยวยังยังยังสารอยู่บ่ ยังสารกันไปเลย
แย่งน้ำโตหนูเลยเห็นเห็นหนูเหรอ นี่ซ้ำนี่พอดีเลยแวะ แพ้บัดนี้ งามเลย
หัวรูปเลยทีเดียว
<laughs> หมดแดงเก็บเอาไปแดกมัน <laughs> เก็บเลี้ยตะขน
ขึ้นพระจันทร์ ตัวน้อยมันถือว่าใดเด้เพราะว่ามัน วงมันใหญ่ จะถือดีกันบ่
นี่เรา
ไม่บ่อย
เที่ยวเนี่ย
ครับมันวงพระจันทร์
กับวงพระจันทร์
นี่เสียกมัดดีความเนี่ย เรียบร้อย ตายไป
แม่งเครื่องคู่หรอบ่
โอ้ยข่อยกีบ่ท่าน เฮ้ย ท่านได้ เดี๋ยวจังทายอีกทีนึง จับหางมันปุ่มเลยกันกัน เดี๋ยว นี่ ถ่ายภาพนิ่ง ยังว่านี่จบ รอบแรกครับเดี๋ยว รอบเดียวเลย
เบิ่งพี่น้อง
เอาปืนไว้ พี่น้องมึงรอบเดียว
มันเป็น
ไป
ยังไม่ทันดึกปานใดเด้อนี่
มือปืน เรียบร้อยแล้ว มันเรียบร้อยแล้ว
ลันเป่าบ่
ได้แล้ว
หมดเอาไปกินเบิดเดียวค่อยว่า
เอาใส่คูแล้วไป นี่ล่ะเดี๋ยวมันว่าไง
ขางามๆเลย
ใช่ป่ะ
เห็นแตะดากมันยิ่งมันน่ะ
ใช่ป่ะ กูเห็น
นี่ติดกกตาดันดากมันยิ่งเอาเลยนะ
ใช่ว่ะ โอ้
เอ้ยเสือกี่หลี
ใช่ป่ะ
พี่พี่ตัวใหญ่อยู่โอ๊ย
ฮะ
เหยียบเลย
ติดกินเนี่ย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 ข้างล่างอ่ะ
ฮะ ฮะ
ใต้เนี่ย
โอ้
เนี่ย
ไม่เขาหู้ใช่ล่ะเรียกแล้วคุณเลี้ยว แล้วคุณ
ตัวใหญ่อยู่ดิ
ยังอยู่ตามยังอยู่ตามมึง
ตัวอีกตัวนึงเด้ มันรูปดากลอยๆอยู่ติ รอบแรกครับอื้อหือ
มันเป็นเย็นน้ำบ่เย็นกูได้เทเหล้าไม่ได้
แต่มันเป็นหนูทองขาวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามตัว
ต้องตอนไหนนะ
พอคั่วก็ ข้วนขโมงคงเข่งอีก นักดนตรี
โอ้
ครบสูตร เย่พักเข้า
คนพ่อกระเทือนครับ
ออมแท้ไหม
นะครับ
เมนูออมมื้อนี้
โอ้เยซูเมนหูยามกลางแนวดำ
ลาสิ ท้อง
ต่างแดน
อากาศร้อนๆเที่ยง
ที่บ่เคยรู้จัก จงยินดีไว้
อ้อ
ไอ้
ได้ไฟส่องแล้ว
มา
บรรยากาศระหว่างรอทำกับข้าว กำลังคั่วหนูครับผม เคฟบอย
เก็บบ่อยครับ มันสีหน้าท้องมาบ่อย สีหน้าท้องเด้ ไอ้ตีนนี่สีหน้าท้องเด้ ไอ้ตีน เออ
สร้างมาจากตรงมาจากหน้าท้องหมดเลย
กับนางเอกพี่กันนะ
เว้ย
เฮ้ยเจ้าพินขึ้นเนี่ยตั้งนั่งนั่งนั่งนี่ละ
ระหว่างรอ
ช่วงที่ได้เสียโต
กับข้าวครับ ฟังเพลงกันครับผม
เอา
วันทูที่
เสียแถนางเอกกูอะ
น้ำใส่ลง
ในทางเลย หยงลงไปดิ
โอ้ย มันเป็นจังได้น้อ บางครั้งก็อยากจะสัมผัสโอ้ย เป็นจังไดน้อ เลยเหรอ
เป็นเก็บตะปวดมัน
จัก กับรักที่ดูว่าสวยงามแม่นบ่วะ
นั่นเลยอ่ะ
บ่นอความหัก บางครั้งก็อยากจะสัมผัส
เสียงสด
รักที่ดูว่าสวย
มีบางคน เคยบอกว่า รักกันมา แต่ก็ทิ้งให้เดียวดาย อยากจะรู้รักแท้มันเป็น เช่นไร ช่วยบอกฉัน
บอกอ้ายได้บ่ ความฮักมันเป็น
โอ้ยเอฟเฟกต์
แบบใด ความฮักที่เธออยากได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกอ้ายสิได้หาว่าถ้าหากว่าเขา
เฟก
คือฮักที่เจ้าตามหาก็บอกอ้ายสิได้บ่เสียเวลา สิฟ้าวถอยหลังออกมาแล้วเดินจากไป โอ้
โอ้
โอ้ โอ้ย
เสียบ
เป็นจั่งใดน้อ
โอ้ย มีแต่ปวดเลยมีแต่เก็บปวดเลย
ฮัก บ่ทันก็อยาก
จะมาเหยียบยังไง
ได้ไหม
เหยียบน้ำแพง
มีบ่น้อความฮัก บ่ทันก็อยากจะสัมผัส
เออ อะไรขึ้นนี่เลยโอ้ย
ความรักบอกแล้ว
โอ้ย
มีบางคน เคยบอกว่า รักกันมา ใจก็ทิ้งให้เดียวดาย อยากจะรู้รักแท้มัน
ป้าหลายเอฟเฟกต์เมาเลยมั้ง
เช่นไร
เมาควันเหรอวะ
บอกฉัน
โอ้ย
บอก ก็คือว่าบอก
อ้ายได้บ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว่เลย
ความฮักมันเป็นแบบใด ความฮักที่เธออยากได้
เมา
บอกอ้ายสิได้หาว่าถ้าหากว่าเขา คือฮักที่เจ้าตามหาก็บอกอ้ายสิได้บ่เสียเวลา สิฟ้าวถอยหลังออกมาแล้วเดินจาก ทำไมรักแท้ ในฉัน กาลเวลาไม่เคยเปลี่ยนใจ เจ็บกี่ครั้งไม่เคยจะจ ไม่เคยลืม
บอกอ้ายได้บ่ความฮัก
ได้ มันเป็น
จัง
ได้ ความหักที่เธออยากได้ บอกอ้ายสิได้หามาแต่หากว่าเขา หักที่เจ้าตามหา บอกอ้ายสิได้บ่เสียเวลา ก้าวถอยหลังออกมาแล้วเดินจากไป โอ้ สิก้าวถอยหลังออกมาแล้วเดินจากไป ว่านั่น
ครับ
เรียบร้อย
หลังเพลงจบกับข้าวก็แล้วพอดี กินข้าวครับบัดนี้
หอมดีแต่วะ
มันก็สุดเท่านี้แหละครับ ชีวิตบ้านๆของเรา อาหารอีสานพื้นบ้าน
อืม
แซ่บๆครับพี่น้อง แจ๋วแจ๋ว
เอาเอากิน
ขณะนี้เวลาหกนาฬิกาสามสิบหกนาที อาทิตย์ส่องแสงแล้ว ลุกไม่ขึ้นเลย
สภาพตอนเช้าครับ หลังจากสังสรรค์กันเมื่อคืน ครับเดินทางไป ยามครับตอนเช้าครับ มีการเผา
เฮ็ดกินหยังน้านกนี่เนาะ
ฟางนิดหน่อย
ไฟไหม้เบิดละ
เป็นไฟป่าครับ
ระหว่างทาง
มาถึงแล้วครับ
ครับหลังแรก
ไปดูกันเลย
เป็นจั่งใด โอ้โหไม่ ยังเหมือนเดิมอยู่เลย หลังนี้บ่น่าพลาดย้ายจากหลังนี้ขึ้นไปข้างบน โอ้ยรอดยากบอกเลย เออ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 
หนึ่งแต้ม บรรยากาศมันอยู่ในคลองเก่า คลองน้ำเก่า นี่ไม้ เรียบร้อย โอ้โห เหลือแต่ซาก มดแดงนี่มัน ช่างกวนซะเหลือเกิน ขาดไปเลย ให้มันกินซะ แบ่งปันกันไป หมายต่อไป หมายนี้เมื่อคืนได้สองรอบสามรอบอะ เอา กลับมาอยู่นี่ได้ไง ดักไว้ตรงนี้ โอ้โห มาสายมดกินหมดเลย ทางนี้ อื้อหือขโมยข้าวจี่กันไป ตรงนี้น่าจะตัวใหญ่นะ แต่ว่าแต่ว่าเราไม่ได้ดักไว้ตรงนี้เลยเหรอ อื้อหือดู ทางอย่างสวย ทำไมมีเครื่องหมาย ทรงอย่างแบด ดูไม้นี้ เรียบร้อย จมูกเน้นๆ ตรงนี้น่าจะเป็นหนูใหญ่ ไม่วิ่งเลย ไม้นี้เป็นไง เรียบร้อย ตัวเล็กไป ดูครับ หนทาง เต็มไปด้วยงาบักตาล อันตรายเติบหนึ่ง โดนง่าบักตาลบาดขาเลย หมายนี้ ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ โอ้โห หมายนี้โคตรโหดครับผม เจอไปสองตัวเลย เป็นไปได้ ภาพสวง หมายหนึ่ง ดูครับพื้นที่ โอ้โห เรียบร้อย เมื่อคืนไม่ได้ตัว รอบนี้มีตัว อื้อหือ บ่วงใครวะเนี่ย ลืมแน่ๆเลย ดูสิ เป็นทางสวยเชียว หมายนี้เมื่อคืนไม่มีตัวนะ อือหือ เป็นไงล่ะ ดูสิ วิ่งครับ ถนนจะลาดยางไปเลย เรียบร้อย นี่ข้างๆกัน เป็นไง มีตัวไหม อ่ะเรียบร้อย เมื่อคืนนี้เงียบจัง รอบเช้านี่บูมจัง หมายต่อไป ที่ดงตาล เป็นยังไงบ้าง หมายแรกของดงตาล เอากับดักหาย เอามีตัว ไม่ได้หายไปไหนเขาอยู่นี่ เรียบร้อย ต่อไปเป็นกับครึ่งพระจันทร์ จันทร์ครึ่งเสี้ยว โอ้โห ข้าวหาย ไม่โดน เมื่อคืนเราไปหนึ่งแต้มตรงเนี้ย ตรงนี้ว่าไง อืม ข้าวหายอย่างเดียว ข้าวจี่ไม่แน่นครับ เอาไปกินหมดเลย ตรงนี้เป็นไง เมื่อคืนก็เงียบ เช้านี้ก็เงียบ หมดแล้วครับผม กลับบ้านได้ ครับผมสรุปผลงานเช้านี้ เอามีต่อด้วยครับนี่ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัวพอดี สิบตัวกับเก้าหลัง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กับดักสิบสามหลัง อืมมีต่อมันต้องมี รังอยู่แถวนี้แน่ๆเลย กับครึ่งพระจันทร์อีกหกหลัง เจ็ดหลัง ไม่ได้เอาไปใส่หลัง ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็กด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ จะพาไปล่าอีกครับ